ครับ
ทริปล่าสุดเป็นยังไงบ้างฮะพี่แบร์หา
ทริปล่าสุดทริปไหนดีฮะ
เออ
เอาสวิ
สวิตเซอร์แลนด์นะครับ
สวีทสวีทสวีท
ตเซอร์แลนด์
ครับผมก็ happy ครับ
อืม
happy ดีถึงแม้ว่าหิมะจะไม่ได้ตกตามที่เราหวังไว้แต่ว่า
อ๋อ
การที่มีน้องมาด้วยมันก็เป็นอะไรที่
นี่
อ่า
เติมเต็มทริปได้สมบูรณ์แบบครับ
แต่ว่าตอนแรกตั้งใจว่าอยากจะไปเจอหิมะกันใช่ไหม
ว่า
คือจริงๆแล้วผม plan ไปสกีกับเพื่อนครับแล้วก็น้องพอดีว่าน้อง
อืม
น้องตอนแรกน้องเหมือนจะมีงาน
อืม
อ่า
ที่อาจจะบินมาไม่ได้อะไรเงี้ยครับเขากลับไปที่บ้านอยู่แล้วทีนี้น้องก็เลยตัดสินใจที่จะมา
อ่า อืม
ตามมาอีกทีหนึ่ง
อืม
อ่าก็แสดงว่าน้องย่าบินตามมาที่หลังใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
เออ
อืม
กี่วันครับพี่แบร์ทริปนี้
ผมไปประมาณเกือบ ประมาณ10วันแต่ว่าญาญ่ามาประมาณสัก3-4
อ่า
วันมาเนี่ยครับ
สาม
โห
3-4 วันนี้เป็นไงฮะบรรยากาศ
ก็ดีครับดีครับก็จริงๆก็ถือว่า มีความสุขกันครับทั้งได้ไปเที่ยวที่ใหม่ด้วยกันด้วยนะฮะผมก็มีโอกาสได้ไปรับที่สนามบินอะไรเงี้ยคุณแม่ก็
อืม
เออ
เป็นห่วงน้องเดินทางแบบ
เออ
อืม
ต่างประเทศอะไรเงี้ยเออเราก็ดูแลให้อะไรก็ไม่มี
เออ อันนี้คือน้องน้องบินเดี่ยวไปเลย
คือน้องอยู่ที่บ้านอยู่ที่นอร์เวย์อยู่ที่ออสโลอยู่แล้วไงครับแล้วก็เลย
อ๋อ อ๋อ
ว่างสะดวกพอดีน้องก็เลยมา
เออ
แวะมาหาแป๊บนึง
ได้เจอ3-4 วันเองน้อยไปไหมฮะพี่แบร์
ไม่ครับกลับมาก็เดี๋ยวได้เจอกันอยู่ดีครับใช่
เออ
ตอนกลับนี่กลับมาพร้อมกันหรือว่าน้องบินกลับไปนอร์เวย์
น้องน้องกลับไปก่อนครับใช่
กัน อ๋อ
พูดถึงของขวัญแทนใจนิดนึงค่ะที่น้องแบบใส่ลง
อืม
ใช่เหรอครับ
ใช
ใช่ก็ให้เป็นของขวัญน้องไป
่
เป็นปีใหม่อะฮะพี่แบร์คะ
ครับผม ครับ
เนื่องในโอกาสไหน
น่า
เนื่องในโอกาสจัดไมค์ก่อนละกันเนาะ
<laughs> น่
เออช่วยพี่แม่จัด
อ่า
า
ไมค์ก่อนเนาะ
โอเค
เป็น
อ่าโอเค
เป็นก็ คือผมมันเป็นคนชอบเครื่องประดับอยู่แล้ว
อ่าได้ได้
อ่า
แล้วผมก็เลยแบบ
สาม
รู้สึกว่าแบบอยาก
สาม
create งาน craft อะไรเงี้ยให้เขาได้ใส่ประมาณนั้นน่ะผมก็เลยแบบลองไป
บัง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  อะไรจะบังหลัง
หาไปทำดูขอบคุณครับแล้วผมก็เลยเอาเป็นของขวัญให้กับเขาประมาณนั้น
เออ เป็น made by order ใช่ไหมพี่แบร์
ใช่ครับผมก็ไปหาเสาะหาอะไรอย่างนี้เอง
detail ยังไงฮะอธิบายหน่อยไหมฮะแบบซูมแล้วมันไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ยค่ะ
ยังไงเราดีไซน์เองหรือยังไง
มันก็จะเป็นรูปแบบรูปไอศกรีมรูปก้อนเมฆรูปหัวใจ
เออ
อ่า
รูปม้าอะไรที่แบบมันมีเหมือนกับมันเป็นเรื่องที่เขาชอบด้วยเป็นเรื่องที่
อืม
อ๋อ
เรารู้เขาชอบแล้วก็เป็นเรื่องที่ระหว่างเราชอบด้วยกันทั้ง
อืม
อ่า
คู่อะไรเงี้ยครับ
ก็เอา
อืม
ก็จะอยู่นั้น
มาใส่ mix รวมกัน
ใช่ครับใช่
อืม
อืม
ให้ผมเดานะผมว่าชิ้นเดียว
นี่น้องน้อง reaction ยังไงพอแบบ
เออน้องว้าวขนาด
เซอร์ไพรส์ให้ของ
เขาก็ดีใจครับเขาก็ดีใจที่แบบ ที่เราให้ทำให้อะไรเงี้ย
<laughs>
ครับก็จะ
เออ
ประมาณนั้น
แล้วน้องน้องน้องย่าเขามีของ gift ปีใหม่อะไรให้เราไหมคะ
ก็มีครับมีครับมี
ได้เป็นอะไรคะพี่แบร์คะ
เอ่อ ไม่บอกดีกว่าครับอันนี้
อุ้ย
เดี๋ยวคง
อ๋อแสดงว่าน้องไม่ให้บอก
อ๋อเปล่าผมอยากแบบเก็บไว้อะไรเงี้ย
อ่าเออก็เรียกว่า happy ทริปนี้
ใช่ครับ
ถือว่าชาร์จแบตได้เต็มที่ไหมพี่แบร์เพราะทำงานกันมาหนักทั้งคู่แล้วพอได้แบบไปพักผ่อนด้วยการไปเที่ยวบ้างอะไร
ผมว่าก็รู้สึกอย่างนั้นแหละครับพี่คือมันรู้สึกโล่งมันรู้สึกได้อยู่กลับมาอยู่กับตัวเองทบทวนอะไรหลายอย่างในปีที่ผ่านมาว่าเราได้ทำอะไรไปบ้างทั้งเรื่องที่เราอยากจะปรับปรุงเรื่องที่เราบกพร่องอะไรเงี้ยครับพอเริ่มต้นปีใหม่มันก็เหมือนกับเราได้
อืม อืม
energy มาเยอะมากๆแล้วเราก็กลับมาทำงานกลับมา
อืม
ทำทุกอย่างให้มันสมบูรณ์แบบมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ประมาณนั้น
อืมอืมอ่าอ่ะล่าสุดเห็นมีเป็นคลิปรูปออกมาที่แบบซ้อนวินมอไซค์
ครับผม
เออไปไหนฮะ
รีบขนาดไหนอะไร
รีบไปไหนฮะ
ผมไปชกมวยครับพอดี late นิดนึงครับก็เลยนั่งพี่วินไปอะไรเงี้ย
<laughs> เออ เออ
ใช่แล้วก็เขาไม่มีหมวกกันน็อกก็เลยใส่ก็เลยไม่ได้ใส่
เออเออ
เป็น moment ที่แบบเขาเห็นเราแล้วแบบแซะพอดีอะไร
อืม
คือคนที่ถ่ายรูปอะครับคือคนที่เดินข้ามถนนครับ
อ่า
แล้วเขาก็ณเดชน์ณเดชน์
เขาจำเราได้
เออ
หันมาหน่อยดิ
เออเรียกเราด้วย
อย่างนี้เลย
เออแล้วผมก็เลยหันไปถ่ายรูปอะไรเงี้ย
เออหลายคนก็เลยแซวพี่แบร์ว่าเป็นเหมือนแบบขวัญใจแบบสาธารณะขนส่งสาธารณะ
สาธารณะ
BTS เอยวิน
เอาพี่เอาจริงๆอยู่กรุงเทพบางทีใช้วินมอเตอร์ไซค์ก็สะดวกสุดด้วย
เออ
ราคาก็ดี
อ่า
เออ
ครับผม
แต่จริงๆเรา
ไม่ต้องรถติดด้วยเนาะ
ไม่รถติดครับ
แต่เราใช้บ่อยไหมณเดชน์จริงๆแล้วอ่ะการ
ซอกแซกตลอดใช้บ่อยมากพี่ใช้บ่อยมากรถไฟฟ้าผมก็ใช้บ่อยมาก
จริงเหรอ
MRT ผมก็ใช้บ่อยมาก
แต่หลายคนอาจจะเป็นนี่มันแต่ถ้าเป็นวินมอเตอร์ไซค์หลายคนอาจจะเป็นห่วงเรื่องการเดินความปลอดภัยอย่าง
อืม
ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจผมว่ามัน
เงี้ย
อืม
ก็อยู่ที่ผมว่าถ้าเรา เขาก็คงต้องระวังเราด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ข่าวเรื่องอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์มันก็sensitive
อืมอืมอืม
เนาะทั้งตัวของพี่วินเองหรือว่าแม้ว่าจะผ่านเป็นแอปพลิเคชันวินมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยผมว่าทุกคนก็คงจะต้องระวังลูกค้าอะไรมากขึ้นเป็นปกติอยู่แล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไร
อืม
ณเดชน์ใช้บ่อยแค่ไหนอ่ะ
มาก ทุกวันครับทุกวัน
อืม
เคยโดนโกงเขาวินมอเตอร์ไซค์
ที่เคย
ฮะ
เคยโดนเคยโดนโกงไหม
โดนโกงไหมฮะ
ไม่เคยมีแต่ให้ทิปเพิ่ม
นี่อุ้ยป๋า
ใช่ใช่
เออเออเออบริการดีก็ให้ติปไป
ใช่เขาได้แค่ไหร่เอง10 บาท20 บาทต่อรอบเอง
อ๋อบวกไป
อ๋อ
ส่วนใหญ่พี่วินเขาจำ
เลย
เขาให้ไป
เราได้ไหม
บางคนเขาก็จำไม่ค่อยได้ครับจนกว่าแบบ
อ่า
อืม
คนข้างๆมองเราเยอะๆหรือว่ามีคนทักคนอะไรเงี้ยเขาก็จะเอ้าผมไม่รู้เลยเนี่ยว่าเป็นพี่อะไรเงี้ย
อ่า อ๋อแต่พี่แบร์ก็ชินแล้วเนอะเพราะเวลาเราไปคนก็จำได้อยู่ดีอ่ะ
ชินครับชินครับชินแล้ว
เออ
ปกติ
โอเค
อ่ะถาม moment ที่แบบช่วยหมากเซอร์ไพรส์วันเกิดคิมในกองหน่อย
อ๋อจริง
มันยิงทางอะไรขนาดนั้น
แบบเซอร์ไพรส์ birthday คิมเนี่ยที่กองจริงมันเป็นความคิดของพี่อ้อม
อยู่ยิ่งรอนานแล้ว
ครับพอดีว่าพี่หมากเนี่ยอยากจะมาเซอร์ไพรส์ birthday อยู่ที่กองกับครอบครัวของคิมอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยพี่อ้อมก็เลยบอกว่ามาธรรมดาฉันไม่มาพี่อ้อมก็เลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเซตฉากให้ในละครเลยซึ่งจริงๆเราต้องถ่ายฉากนั้นอยู่แล้ว
เออ อ๋อ
ก็มีแค่ cut หนึ่งที่เอาตัวผู้ร้ายเนี่ยที่ต้องใส่อีโม่งอะไรเงี้ยให้พี่หมากมาใส่อีกชุดหนึ่ง
อืม
แล้วก็ทำทีว่าผมไม่ต้องเข้าไปช่วยผู้ร้ายอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็แบบกระชากหน้ากากตัวร้ายออกมาเป็นพี่หมาก
อ๋อ
คิมก็ช็อก
ตกใจเลย
happy ใช่ครับ
โดนคิมวีนไหมฮะแบบทำไมช่วยวางแผนรวมหัวกัน
คือตอนแรกคิมอ่ะเหวี่ยงเบาๆเพราะเหนื่อยแล้วเพราะตอนนั้นถ่ายประมาณ4
เออเออเออ
ทุ่มแล้ว
อ่า
เออ
แต่พอพี่หมากมาคิมบอกว่าอ้าวถ่ายต่อเลย
ไป
นี
อาหารด้วยเล่ ย
กำลังใจมา
คิมบอก
energy
เลย
happy คิม
มา
happy เลย
เลยอ่ะโอ
แต่เห็น
เออ
เค
จังหวะกระชากเหมือนกระชากก็ไม่ค่อยออกเลย
ผมก็กลัวว่าผมไปจิกหัวพี่หมากหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยฮะก็โอเคไม่เจ็บ
เออ ก็เล่นสมจริงอยู่เนาะวันนั้น
นะไม่เบาๆเบาๆ
อ๋อเบาๆเบาๆ ตึงตึงตึง
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
อ่ะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
พี่แบร์ถ่ายรูปตรงนี้นะคะพี่แบร์จ๋าหนึ่งสอง